อีกด้านหนึ่งค่ะสถานการณ์ตึงเครียด สงครามรัสเซียยูเครนเข้าสู่วันที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด แล้วนะคะท่ามกลางคำถามว่าจะยืดเยื้อไปมากแค่ไหนและความเข้มข้นในการสู้รบความเคลื่อนไหวออกมาล่าสุดของทางยูเครนก็คือระบุว่า ยึดพื้นที่บางส่วนกลับคืนมาได้นะคะหลังจากที่รัสเซียครอบครองไปก่อนหน้านี้โดยเฉพาะพื้นที่ทางตอนใต้ของประเทศยูเครนค่ะช่วงนี้คุณพงศธัชสุขพงศ์ประเมินสถานการณ์ค่ะการประกาศของยูเครนในช่วงเวลานี้มีความหมายอย่างไรคะ
ถือว่ามีนัยสำคัญอย่างมากนะครับหลังจากสงครามยืดเยื้อตลอด หก เดือนกว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำให้แต่ละฝ่ายเสียกำลังพลไปเป็นจำนวนมากคุณณฐาแต่ทีนี้มันไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการต่อสู้ทางภาคใต้ของยูเครนเท่านั้นนะครับตอนนี้มีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ต้องจับตามองก็คือเรื่องของความเคลื่อนไหวในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาปอริเซียด้วยว่าจะเกิดอุบัติเหตุทางนิวเคลียร์หรือไม่ครับ และจุดที่ทั่วโลกกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิดในเวลานี้ก็คือโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาปอริเซียนะครับหลังจากหลายฝ่ายรู้สึกวิตกกังวลต่อมหันตภัยกัมมันตรังสีรั่วไหลครับ นี่เป็นภาพถ่ายดาวเทียมจาก Maxar Technologies ของสหรัฐนะครับคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นรูบนหลังคาของอาคารหลังหนึ่งใกล้กับเครื่องปฏิกรณ์ของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาปอริเซีย และยานยนต์หุ้มเกราะของกองทัพรัสเซียจอดอยู่ตามถนนรอบบริเวณโรงไฟฟ้า เจ้าหน้าที่รัสเซียอ้างว่ารูบนหลังคาเกิดขึ้นหลังจากกองกำลังยูเครนยิงขีปนาวุธโจมตีแล้วก็ย้ำว่ากำลังพลของรัสเซียไม่ได้มีอาวุธหนัก ด้านผู้เชี่ยวชาญจากทบวงการพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ อี เอ สิบสี่ คนเดินทางมาถึงกรุงเคียฟแล้วนะครับแล้วก็เตรียมจะเดินทางไปยังโรงไฟฟ้าเพื่อประเมินความเสียหายต่อไป
Слышим абсолютно неадекватную.
ขณะที่มาเรียซาคาโรวาโฆษกกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียวันนี้ออกมาโต้กลับว่ารัสเซียพร้อมให้ความร่วมมือกับ ไอ เอ อี เอ ในการตรวจสอบหลังจากรัสเซียและยูเครนโทษอีกฝ่ายว่าเป็นฝ่ายยิงโจมตีพื้นที่โดยรอบและก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อการรั่วไหลของสารกัมมันตรังสี ความกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็สะท้อนให้เห็นได้จากภาพของการแจกจ่ายยาไอโอดีนให้แก่ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยนะครับโดยเจ้าหน้าที่ได้สอนวิธีการกินยาให้พลเรือนในพื้นที่เพื่อไม่ให้ซ้ำรอยมหันตภัยนิวเคลียร์ที่โรงไฟฟ้าเชอร์โนบิลเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก
Таблетки приймаються в разі небезпеки, як коли буде об'явлена тривога. Перші шість годин після об'явлення обов'язково. Дітям з трьох років до дванадцяти по пів таблетки видається, людям, остальним людям з дванадцяти до сорока років по цілій таблетки сто двадцять.
ยาเม็ดไอโอดีนมีคุณสมบัติในการป้องกันสารกัมมันตรังสีไอโอดีนหนึ่งสามหนึ่งไม่ให้ต่อมไทรอยด์ดูดซึมมากจนเกินไปจนทำให้เกิดอันตรายนะครับทางการยูเครนได้แจกจ่ายยาให้ประชาชนในรัศมี ห้าสิบ กิโลเมตรจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาปอริเซีย ทางด้านของเอเนอร์โฮอะตอมรัฐวิสาหกิจด้านพลังงานนิวเคลียร์ของยูเครนก็ระบุว่าการรั่วไหลของกัมมันตรังสีอาจจะกระทบต่อบางพื้นที่ของรัสเซียด้วยนอกจากนี้ก็ยังแนะนำให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่เปิดโล่งและควรบรรจุอาหารและน้ำดื่มให้มิดชิดเพื่อป้องกันสารปนเปื้อนด้วยครับ คุณณัฐฐาคุณผู้ชมครับเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาทางสหภาพยุโรปเองก็ได้บริจาคยาไอโอดีนอีก ห้าล้านห้าแสน เม็ดให้ยูเครนเพื่อใช้เตรียมความพร้อมรับมือถ้าเกิดอุบัติเหตุทางนิวเคลียร์ขึ้นมานะครับแม้ว่าตอนนี้เนี่ยระดับของรังสีรอบโรงไฟฟ้ายังอยู่ในระดับปกติแต่เชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ สามสิบหก ปีที่แล้วก็ทำให้หลายฝ่ายรู้สึกกังวลเป็นอย่างมากต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเวลานี้ครับ
ท่ามกลางความกังวลเรื่องการรั่วไหลของกัมมันตภาพรังสีอีกด้านหนึ่งการสู้รบที่ภูมิภาคเคอร์ซอนก็น่าจับตามองอย่างมากนะคะคุณพงศทัศน์คะ
ทางการยูเครนออกมาประกาศแล้วนะครับว่าเป็นปฏิบัติการโจมตีตอบโต้เพื่อทวงคืนดินแดนของยูเครนกลับคืนมาให้สำเร็จครับคุณผู้ชมครับการต่อสู้ระหว่างรัสเซียกับยูเครนตอนนี้เข้าสู่เดือนที่เจ็ดแล้วนะครับพื้นที่ต่อสู้กระจุกตัวอยู่ในพื้นที่ภาคตะวันออกและภาคใต้ของยูเครนเป็นหลัก วันนี้ประธานาธิบดีโวโลดิมีร์เซเลนสกี้ได้ประกาศให้กำลังพลของรัสเซียยอมจำนนแต่โดยดีเนื่องจากยูเครนจะเดินหน้าทวงคืนดินแดนกลับคืนมาครับ
Я впевнений, що ви всі розумієте, що відбувається, за що ми боремось і чого ми прагнемо. І наші воїни не потребують жодних анонсів чи інформаційних хвиль у спину. Україна повертає своє і буде повертати Харківщину, Луганщину, Донеччину, Запоріжжя, Херсонщину, Крим, обов'язково всю нашу акваторію Чорного і Азовського морей. Якщо вони хочуть вижити, російським військовим настав час тікати. Їдьте додому. Якщо ви боїтесь повертатись до себе, додому в Росію, що ж, хай такі окупанти здаються в полон. Ми гарантуємо їм виконання усіх норм Женевських конвенцій. Якщо ж вони мене не почують, матимуть справу з нашими захисниками, які
กำลังพลยูเครนเริ่มปฏิบัติการเชิงรุกในหลายทิศทางใกล้ภูมิภาคเคอร์ซอนและยึดหมู่บ้านสี่แห่งกลับคืนมาได้สำเร็จหลังจากเปิดปฏิบัติการโจมตีพื้นที่กว่าสิบแห่งตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งทำให้ศัตรูอ่อนแอลงนะครับ ภูมิภาคเคอร์ซอนถือเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญเนื่องจากพื้นที่นี้เป็นประตูสู่คาบสมุทรไครเมียทางตอนใต้สุดของยูเครนที่ถูกรัสเซียผนวกไว้ตั้งแต่ปี สองพั สิบสี่ โดยรัสเซียสามารถยึดครองภูมิภาคเคอร์ซอนได้ไม่กี่วันหลังจากสงครามเปิดฉากขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา จากนั้นก็แต่งตั้งเจ้าหน้าที่ชุดใหม่ขึ้นมาบริหารและเตรียมจัดทำประชามติผนวกภูมิภาคเคอร์ซอนให้เป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียด้วย วันนี้กระทรวงกลาโหมรัสเซียโต้กลับยูเครนว่าความพยายามในการโจมตีตอบโต้กลับของกองกำลังยูเครนประสบความล้มเหลวแม้ว่าการยิงจรวดโจมตีอย่างหนักของยูเครนจะทำให้พื้นที่ภายใต้การยึดครองของรัสเซียไม่มีน้ำประปาและกระแสไฟฟ้าใช้ก็ตาม ด้านโฆษกกองกำลังภาคใต้ของยูเครนก็ยอมรับนะครับว่าตอนนี้กองกำลังรัสเซียยังมีความแข็งแกร่งแม้ว่าจะเผชิญการโจมตีอย่างหนักครับ สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนกำลังเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่าสงครามพร่ากำลังหรือว่า attrition warfare นะครับหมายความว่าเป็นการสู้รบที่ลากยาวนานหลายเดือนและอาจจะไปจนถึงหลายปีด้วยสัญญาณการเตรียมความพร้อมรับมือสะท้อนให้เห็นชัดเจนจากการลงนามกฤษฎีกาขยายขนาดกองทัพของผู้นำรัสเซียเมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วโดยรัสเซียเขาตั้งเป้าเพิ่มจำนวนกำลังพลจาก หนึ่งล้านเก้าแสน นายเป็น สองล้านสี่หมื่น นายจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมปีหน้าเป็นต้นไปครับ การขยับตัวครั้งนี้เป็นการเพิ่มกำลังพลครั้งแรกในรอบ ห้า ปี หลังจากรัสเซียได้เพิ่มกำลังพล หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยเก้าสิบแปด นายไปเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ มีการประเมินกันว่าหน่วยข่าวกรองของชาติตะวันตกเนี่ยเขานำข้อมูลมารวบรวมแล้วก็วิเคราะห์ว่ารัสเซียสูญเสียกำลังรบมากถึง หนึ่งในสาม จากการสู้รบตลอด หก เดือนที่ผ่านมาในยูเครน ปัญหาขาดแคลนกำลังพลในสมรภูมิยูเครนก็สะท้อนให้เห็นได้จากข้อเสนอต่างๆในการให้สิทธิพิเศษไปจนถึงการลดโทษผู้ต้องขังนะครับ กระทรวงกลาโหมสหรัฐบอกว่ามาตรการของรัสเซียแบบนี้ไม่น่าช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการต่อสู้ของกองทัพมากนักเพราะว่าการผ่อนปรนข้อจำกัดด้านอายุและคุณสมบัติต่างๆทำให้กองทัพได้กำลังพลที่ไม่มีประสิทธิภาพในการรบมากเพียงพอครับ อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวสำคัญของรัสเซียก็คือการสั่งซื้อโดรนโจมตีหลายรุ่นจากอิหร่านเพื่อนำมาใช้ในการต่อสู้ในยูเครนนะครับอาวุธชนิดนี้จะเป็นตัวเปลี่ยนเกมในการทำสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนหรือไม่ต้องจับตามองกันในระยะยาวนะครับคุณณัฐาแต่ว่ามีข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองของสหรัฐเหมือนกันล่าสุดที่บอกว่ารัสเซียเองก็ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่เพราะว่าทำไปทำมาเนี่ยโดรนโจมตียังไม่สามารถใช้งานได้เพราะว่ามีปัญหาขัดข้องทางเทคนิคนะครับ
น่าสังเกตถึงการสู้รบที่กลายเป็นการโจมตีระยะไกลนะคะ เพราะว่าอาวุธไฮมาร์สที่สหรัฐส่งให้ยูเครนก็เป็นอีกหนึ่งตัวเปลี่ยนเกมเช่นเดียวกันนะคะ
คงต้องจับตามองกันนะครับแต่เชื่อว่าทั้งสองฝ่ายก็คงอยากจะปิดเกมให้ได้ก่อนฤดูหนาวจะมาถึงด้วยเพราะว่ามีการประเมินกันว่าทางยูเครนเองอาจจะต้องเจอกับสภาพอากาศที่เลวร้ายในฤดูหนาวปีนี้ด้วยนะครับ
ขอบคุณคุณพงษ์ทัศน์มากค่ะ
ครับ